เป็นน้ำน้อยนิดเดียวก็สามารถล้างเท้าให้สะอาดได้นี่เห็นไหมเห็นไหม ล้างเท้าให้สะอาดได้ แม้ไม่เป็นน้ำมาก แต่ถ้าเป็นน้ำใสก็ล้างเท้าให้เกลี้ยงได้ เปรียบเหมือนความดีใครทำความดีแม้จะน้อยนิดก็สามารถปกป้องคุ้มครองชีวิตให้ร่มเย็นเป็นสุขได้ และสามารถชะล้างวิบากกรรมให้ได้บ้าง ไม่มากก็น้อยดีกว่าไม่ทำดีซะเลย เปรียบเหมือนเนี่ย น้ำใสมีน้อยนิดนะท่วมหลังเท้าคุณแม่เลยนะเนี่ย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 เห็นไหมเนี่ย เนี่ย ถ้าไม่ดีดอย่างนี้มันก็ไม่เห็นในกล้อง น้ำใสลินๆเห็นไหมใสนิดเดียวยังประโยชน์ให้ได้เลย มาทับไร่มาทับนาพ่อสาด เบิ่งบ่จืดเลย เบิดเลยนาเขาเพิ่นเหลือแต่คอปลอ
ตรงนี้ก็พังหลายคุณแม่
ท่านี่ทางลงท่าน้ำดูซะเด้อ เนี่ย ถ้าใครอยู่ทางกรุงเทพนะดูนี่ท่าที่คุณแม่ลงมาอาบน้ำที่พาพวกเธอ มานั่งเล่นน้ำตกนะ นี่เห็นไหมมันกลายรูปเป็นอะไรเนี่ยบัดนี้ ก้อนหินใหญ่อยู่นี่ไปไสบัดนี้
ไปครับ เนี่ยคันวัดระดับหนึ่งสีเที่ยงโอ๊คพอดีเลยน้ำมาก
พุ่น พุ่นเบิ่งบ่จืดเลยสุมาแต่ให้พ่อบิวพุ่นนะ เฮ้ย
เล่นอะไร
ดูขี้เลนนุ่นดูสิ เพียงเอิกเลยพุ่น ขี้เลนที่เขาซุมาจากอันภูเขาอ่ะ ดินสไลด์ลงมาจากภูเขาน่ะ หุมาถมห้วยมิกัดนี่ท่าน้ำตรงนี้แล้วที่แม่อาบน้ำน่ะน้ำตกอยู่ข้างล่างมองเห็นอยู่น่ะ เสียรูปทรงไปเบิดเลย ดำจะไปน้ำเนี่ย ดูเบิดเลยท่าและหินไปได้ไปกองเอิงเทิงอยู่พุ่นนะ
จากเขาครับคุณแม่นี่ หินที่มันสูงมาจากเขา หินที่มันสูงมาแต่เป็นคู่นะ
ดูสินี่พวกเธอดูสิขี้โคลนเนี่ยขี้โคลนทับเพียงวัดระดับสิเนี่ย อะดำดำ มาจับสิแม่จะ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้น
ไม่แม่จะวัดระดับก่อนแล้วแม่จะไปเขียนเป็นธรรมะ เนี่ย เธอมองระดับที่โคลนซิกับอกแม่เนี่ย ไปยืนอีก เนี่ย
ครับ
ถ้าจิตใจคนถือบาปมันทับเนี่ย มันก็มองมาเห็นศีลเห็นธรรมมาบอก นี่ความหนาของที่ดินที่โคลนเนี่ยเป็นเพียงนี้เลย
ครับ
บ่ต้องซูมเอา
ครับบ่ซูมครับเอากลับแล้วเพราะว่าตะกี้มันซูมภาพไง
เห็นไหมความหนาของขี้โคลนเนี่ยที่ภูเขาซุกลงมาเนี่ยบอก
ครับ ครับ
ใจคนน่ะถ้าบาปมันหลายมันก็ปิดกันมองไม่เห็นศีลเห็นธรรมมองไม่เห็นแสงสว่างของธรรมเนี่ย
โอ้ภาพนี้งาม
อ้าวเอาหนีจากแม่ไปแล้วเหรอ
ครับบ่เป็นลูกจับเอาหินใหญ่เนี่ย อีกจักหน่อยครับคุณแม่มองนี่ครับพอหินพอดีเลยมองน้ำนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ
เห็นไหม อาหารนะเมื่อกี้แม่ยังว่าถ้าดำบอกมาก่อนสามคนมา อย่าเพิ่งสต็อปนะมันไปเอาข้างนอก
ครับ
ให้มันคลิปต่อกัน
สาธุ
โอ้
ของหินกว้างๆเที่ยวออกมาฟองมือ
ดูสิหินจากภูเขานะเนี่ยทลายลงมาน่ะ
ของแม่ชี
น่าตรงที่แม่เคยมาอาบน้ำนี่ที่ยายทองใบนั่งตรงเนี้ย
ไอ้ มองนั่นกับพังนึกว่าพังในมองนี้คุณแม่มองไอ้ ที่ว่าหัวเชี่ยนมองไปทางสวนพ่อแปมแม่นกนะครับ
เออ
บอกเนี่ยถามอะไรเรื่องขี้เล่นอัด
นู่นที่แม่อาบน้ำที่เป็นน้ำตกอ่ะ
เที่ยวไม่ได้เลยช่วงนั้นนะ
เบิร์ดอิเลตุเปะเลยทาน้ำตก
ไอ้สายบ้านเราสายเป็นขึ้นสาย
ดีนะต้นเดือใหญ่ไม่ไปเนี่ย
ขึ้น สายขึ้นเลย
เนี่ย ห้วยที่แม่มาใช้น้ำตอนมาอยู่ใหม่ๆน่ะ
คุณแม่ถ้าคิดสภาพนะครับถ้าพูดถึงเนี่ยน้ำขนาดนี้แล้วเนี่ยระดับน้ำอยู่ตรงไหนไม่รู้เนี่ย เนี่ยครับระดับน้ำระดับน้ำมันคงจะอยู่นี่โดนชนแล้วเนี่ยเนี่ยขี้เลนเนี่ย
ใช่
นู่นเลยครับระดับน้ำมาเขานู่นเลย
เออมันถึงได้ออกกว้างไงอุ้ยอยากมาเบิ่งจ้างมือนั่นน่ะ
ครับพูดถึงเนี่ยถ้าพูดถึงน้ำนี่เต็มนี่หมดเลยเนี่ยเนี่ยครับแนว
วันที่ 3น่ะถ้าแม่รู้มาดูก็ยังจะเห็นรูปแนวอยู่
น้ำมันแนวเขตน้ำ
นี่รูปแนวน้ำต้นมะเดื่อเนี่ยขี้เปิด
เพราะว่ามัน เนี่ยครับมันเสมอถนนนะครับมันไม่ใช่ว่าไม่ใช่น้อยๆมันเสมอทาง
เออใช่มันเสมอถนนก็ใส่มันหลุดถนนบ่ได้มันหลุดทางบ่ได้เนี่ย
ครับ นี่ก็เขานี่กันเนี่ยเขาหมด
น้ำตรงนี้ต้องท่วมหัวเลยนี่ตรงห้วยเนี่ย
ครับ คุณน้ำทั้งบุญนั่นต้องคิดว่าทั้งบุญน้ำเดี๋ยวมันมา
พุ่น เตลิดเปิดเปิงไปเบิดเลยพุ่นเฮ้ยสามารถล้างเท้าสะอาดได้เลยเนี่ย บุญกุศลความดีเหมือนกันแม้ทำน้อยนิดก็สามารถล้างใจสะอาดได้ถ้าทำบ่อยๆน่ะน้ำน้อยนิดยังล้างเท้าสะอาดได้ ดูเอาซะลูก
นี่แหละหนูให้เขาอ้ำเลย
ดู
เมื่อถ่ายไปที่เรียนไล่พระชาตินั้น
พุนาทมเขาพอชาติ ทมเขาพอชาติไปริมเลย
ลูกก็แปลกว่าที่แรกที่ว่าไอ้ทิ้งมันมาก่อนที่เขาเกลียดเอานั้นวงนี้เต็มเลยนะตอนนั้นตรงนี้เห็นไหมที่ว่ามันลงทาง
นั่นแหละแม่จะได้ต้นหินเพลงเคียงคางอยู่นี่
ที่ลูกมาที่แรกที่มาดูนะคุณแม่เนี่ยบาเลยครับเนี่ยน้ำเนี่ยบาถนนนี่ออกมาเลยเนี่ย
ยังมีน้ำอยู่
โอ้ยน้ำไหลครับบ่มบ่มบ่มแล้วเนี่ย
โอ้ยเสียดายบ่มานำแม่ไปเบิ่ง
ครับคือเป็นหอย
ขี้ตมมาจากข้างบนบ่ามาเนี่ย ถมไล่มาขนาดเขาเนี่ย ถมห้วยโป่งปุ่น เบิดเลย
ผมนั่งขนาดเขาไอ้เบิ้งเลยคุณแม่เนี่ย
บุญรักษา เสียดายมื้อน้ำบาแม่บ่ได้มาเห็น้
โอ
บ่
แม่คุณแม่ได้ขึ้นไปเห็นหรือยัง
ไปแล้ววันที่ 4แต่ตอน
เออเห็นโอ้
เขาบ่ทันเคลียร์น่ะบ่มาเห็นบ่ฮู้
เออแน่ว่าคุณแม่ไม่ได้ยินเออวันนี้แจ้งมาลึงกึ่งกลางเลย
ได้ยินจังไดสังกะสีมันดังแฮง
อู้ ยเขาบอก แต่ยานจัง
ดังจังใดอ่ะ มันดังจังใดอ่ะ
เหาะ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 
กาแซงก้อนหินแกมาตามกันกึ่งลึงกลางลาง
ตำกะกกใหม่
เออ
ไอ้เสียงแล้วท่านตื่นขึ้นมาแล้วว่าได้ยิน เราจะนอนไม่ได้ก็
แม่ก็อัน แม่อยู่ใต้ศาลาโรงครัวเนาะสังกะสีก็ดังโค
อืม
มๆปานสิพังมันก็บ่ได้ยินแล้วเสียงตรง
อืม
ตื่นมายังบ่ฮู้เรื่องวันที่4เขามาถือศีลกันว่า
ลูกก็ว่าพออ่ะผู้ใหญ่ส่งข่าวส่งคุณแม่แล้ว
ลูกหากันล่างมาเบิ่งตอนเมื่อเช้านี้ข้ากะรถมาดันนะไปไม่ได้เลยนะหนทางนะ
แม่ได้ยินนึกว่าเขาไถให้
เรียน
เออรถเก้าคันเข้ามาดันกันนะ
กัน 9คันว่าติ
โอ้
แล้วพออำเว้าในคลิปเขาเว้าโพดเว้าเหลือแต่รถ 30กว่าคัน
โฆษณา โฆษณาเนาะ
เก้าเป็ดเก้าขันนี่มารถไทยนะ
โฆษณาคือ
ว่าจังได เหตุการณ์ร้ายแรงยิ่งกว่าสงครามโลกครั้ง ดูสิเนี่ยน้ำไหลรินๆเนี่ยล้างเท้าได้นี่สะอาดสะอ้านเห็นไหมน่ะ มาเห็นในคลิปน่ะดีดน้ำให้ดูเฉยๆนะ น้ำน้อยก็สามารถทำความสะอาดเท้าได้ ฉะนั้นความดีแม้น้อยนิดถ้าทำบ่อยๆก็มากด้วยความดี สามารถล้างวิบากกรรมได้ฉันใดนะลูกนะฉะนั้นอย่าประมาทในการทำความดีอย่างต่อเนื่องนะคะ ใครดูคลิปนี้แล้วชมคลิปให้เป็นอุทาหรณ์ไปเตือนตัวเองนี่คุณแม่มาเก็บ อุปกรณ์สอนใจให้ดูนี่ขี้เปอะนี่เห็นไหม ถ้าขี้ตมมันทับ บาปทับจิตใจหนาไปนี่ก็เป็นโบสถ์ใต้น้ำอันนั้นนะเป็นยังไงทางคน
มันเปลี่ยนทางน้ำครับแม่สุลองหอยพ่อบิวเลยเพียงเอิกนี่แล้วก็สองว่าเลยครับเปลี่ยนทางน้ำเลยมันบ่ได้ไปตามสายน้ำมันบาลงเนี่ยครับ
นั่น เพราะว่าถ้าเขาบ่เปลี่ยนบ่พลังน้ำมันแห้งมันสิบ่อยู่เลยหันมันสิไปเลย
ครับ
อย่างวะ เนี่ยดูสินี่ขี้โคลน ที่รถไถเขามาดันออกจากทางนะเขามา
ที แรกบอกว่าตรงนี้คือปกคลุมได้เลยนะคุณแม่บอกว่าตรงถนนเนี่ยปกคลุมได้เลนนั้นเลยนะ
อืม
ตรงทางเนี่ยครับ
อืม
ที่เขาสู้ออกไปนี่หมายความว่ารถเกรดออกไปแล้วครับเนี่ย ทีแรกมันก็อยู่ในตาม
เขาเอาไปไถอยู่ไปบ่
ครับทีแรกมันก็อยู่ตามถนนนี่แหละที่ว่าพ่ออามขึ้นมาแล้วมันยัง ที่ว่า
อืม
เขาเกรดออกข้างทาง
ดูสิเนี่ย
มันปิดทางเลยครับนะตรงนั้นนะ
น้ำ
อืม
ถ้ามาครั้งที่สองนี่ไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคเลยเด้อไม่ไปเรื่อย
อ๋อโอ้ยขอนไม้เนี่ยมันจะสู้มา
เออ
มันเป็นทางอยู่แล้ว
เดี๋ยวอัน โอ้บ่ได้เอาตังมาตังอยู่เทิง อัน รถนี่ใส่ได้บ่นี่
เฮ็ดนะครับ
มันผ่านเอามาขนหินนี่ไปใส่หล่อง
โอ้ รถลูกได้อยู่คุณแม่นี่รถไม่ยุ่ย คันนี้ของไม่ยุ่ย ของลูกแต่ของลูกใส่ได้อยู่
สิโทรบอกอัน พนมเติมน้ำมันมา เดี๋ยวมาสิเอาเงินให้ดอก เงินอยู่นี่ก็มีอยู่ไม่ผ่านจับนี่เห็นนี่ บ่เดี๋ยวสิให้ไปแบ่งพนมอย่าให้มือไปโดนปุ่มอะไรสักปุ่ม หนามันไป เนี่ยหนาความหนา หน้าความหนาของเลนโคลนตอนมันนิ่มๆนะถ้าเขาปาดออกจากถนนนะลูกหนาประมาณไหนนะ โอ้ย 2 คืบ ถ้าที่ห้วยก็เพียงเอว เนี่ยถ้าจิตใจคนปล่อยให้บาปหนาทับปะนี่ ถ้าจิตใจคนปล่อยให้ความชั่วบาป พอกพูนในจิตใจหนาปะเนี้ย มันก็มองไม่เห็นแสงธรรมของพุทธะแล้ว ฉะนั้นต้องรีบมาล้างนะเอาความดีเหมือนน้ำใสนิดเดียวนะ ค่อยๆแซะจิตใจเด้อ ค่อยๆล้างออกนี่ เห็นไหมน้ำน้อยๆเนี่ยล้างเท้าสะอาดได้ มาเอาน้ำศีลล้างจิตล้างใจทีละหน่อยทีละหน่อย ล้างขี้โคลนใจนะล้างขี้โคลนใจเข้าใจไหม ล้างกิเลสกิเลสนี่ก็เปรียบเหมือน ขี้โคลนหนาๆนี่ลูกขี้โคลนตมเนี่ยโคลนตมเนี่ยเปรียบเหมือนบาปโคลนตมเนี่ยเปรียบเหมือนเปรียบดังกิเลส เปรียบดังตัวชั่วร้าย รถดำ เนี่ยโคลนตมเนี่ยเปรียบดัง สิ่งชั่วร้ายที่มันหมักดองในจิตใจเราอะ ถ้าเราไม่ซักไม่ฟอกสักทีเนี่ย ยังไงอะ แสงธรรมส่องเข้าสู่ใจไม่ได้หรอกเพราะสิ่งนี้มันหนาและมันสกปรกมันเลอะเทอะเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเหมือนเบื้องบนน่ะเพิ่นต้องการเอาอุปกรณ์เนี่ย ให้คุณแม่ได้เก็บและเอามา เปรียบเทียบให้ลูกๆที่ไม่เข้าใจอ่ะ เรื่องบาปเรื่องความชั่ว อ้าวอ้าว อ้าวไป ดูสิน่ะ มาเก็บเอาควันหลงซาก
เดี๋ยวรถมาเด้อ
เอ้ยไอตอนที่มันหลายๆแม่ก็บ่ฮู้บ่มีไผไปตามแม่มาเบิ่งเลย
โอ้มื้อนั้นสุกฮุกจังคุณแม่ สภาพบ่แม่นมันมีครับเฮีย บอกว่าเจีเขาไปเบิ่งสะพานเป็นสะไดมาแน่
คุณ น่ะ
ไปหุ่นในได้แล้วหนักกว่าเฮีย
อันแม่เงินอันไม้มันเสียบอยู่ใต้สะพานน่ะมันเสียบลงได้ซะไดอ่ะ
มันสะสมนะครับ แล้วอันนี้เนี่ยกว้างเมื่อไหร่คุณเมย์นะเต็มเลยนะ
โอ้ยเป็นแต่ ถ้าแนวสุมากกระดักกาเดือ
ไอ้เก่าขันว้าโนมุนาหงที่ออกมาดันค่ะ
เอาขันนะแค่เกาขันนะครับแล้วคุณเมย์ไปเลยครับนะ
ก็เลาะเก็บสาก
<laughs> ครับ
เก็บสาก
ครับ
มื้อนั้นก็ได้เยอะแต่มาเก็บสากแต่เสียดายตอนบ่ทันได้เคลียร์น่ะแต่ได้ละภาพ
ลูกหมีครับคุณเมย์
เพราะอำ นี่คือบ่ส่งเข้ามาให้แหน่
ลูกหมีแล้วมันนี่เขาดีครับเอิญคุณเมย์
เห็นบ่แม่ร่วมคลิปส่งไปให้เธอเปิดเบิ่งแล้วบ่
เปิ้ลเลยเปิ้ลเลยเปิ้ลเลย
สาธุ แม่มาเก็บขี้ซากย้อนหลัง
มีลูกที่ไทยไอ้ส่งมาให้คุณเมย์ลูกเมียลูกมาตอนเล็กๆเลยครับ
ที่มีน้ำเต็ม
มีน้ำมีโคลนเต็มเลยลูกหมีมีลูกมีลูกอยู่ครับ
เนี่ย ดูซิขี้ซากน่ะ ขอนผุขอนพังน้ำซุลงมาแต่ภูเขาใหญ่ เปรียบเหมือนขี้ซากกิเลสในใจนั่นแหละค่ะ ถ้าไม่รีบสะสางล้างออก มันก็เป็นอุปสรรคต่อธรรมะปฏิบัติธรรมก็ไม่ก้าวหน้า ภูมิธรรมก็ไม่เจริญเพราะสิ่งนี้ขวางเห็นไหมเหมือนอย่างเขาขวางทางเนี่ย ถ้ารถไถมันมาคือออกรถก็สัญจรไปไม่ได้เหมือนกันถ้าเราไม่คือขยะใจออก ธรรมะก็ทะละทะลวงเข้าสู่ใจไม่ได้เด้อ ดูก้อนหินทุนดูขี้ซากไม้หนุนดูเต็มไปหมดอันนี้คุณแม่มาเก็บย้อนหลังเลยวันนี้วันที่7เหตุมันเกิดวันที่2ชาวไร่มาปลูกสับปะรดค่ะ เอามาจากภูใหญ่นั้นเนี่ย ก้อนมะเร็งเคียงคางเต็มไปหมดเลยเนี่ย ก้อนมะเร็งเคียงคางหินมาจากภูใหญ่เอามาได้ยังไง รวมทั้งท่อนไม้นี่ด้วยนะดูสิ น่าอัศจรรย์จริงหนอนะพลังน้ำ พลังน้ำมาก ถ้าพลังบาปมากก็สามารถทำลายชีวิตเราให้วิบัติด้วยการเงินด้วยทั้งชีวิตด้วยถ้าพลังบุญเยอะก็สามารถ ขับไล่พลังบาปออกจากใจออกจากชีวิตเราได้ฉันใดก็ฉันนั้นแหละค่ะ ฉะนั้นสร้างพลังบุญความดีไว้เยอะๆเด้อจะได้เป็นพลัง ที่ยิ่งใหญ่และสามารถขจัด เมฆหมอกความขุ่นมัวในจิตใจออกให้หมดสิ้นได้นะคะถ้าพลังบุญมีเยอะนะ เบิ่งที่ก้อนหินนะใหญ่แค่ไหนอะ เอาลงมาได้ยังไงอะถ้าน้ำกระแสน้อยๆมัน จะสู้ก้อนหินมาได้หรือ มันจะสู้ได้ไหมเนี่ยก้อนหินก้อนนี้ดูดิ นั่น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  ดูสิขี้เลนนะ ขี้เลนหนาแค่ไหนอ่ะ นี่นี่นี่พื้นถนนนี่พื้นถนน ที่คุณแม่เหยียบอยู่นี่และความหนาของขี้ตมนี่ดูดิ บวกหินด้วย บวกขี้ซากด้วยโหนี่ยิ่งหนาคักเลย ถ้าเอาเขาเทียบก็ประมาณเพียงเข่า บางที่เพียงหน้าอกเลยอะ ดำยังไม่ทันไปอยู่นะ น่ะดู ดูสิขี้เหอะนะดู ดูเอาซะ โอ้อันนี้นะขี้ตมหนางามขนาดเลยเนี่ย จะไปเขียนธรรมะ เนี่ย ถ้าขี้ตมกิเลสมันเปิดหัวใจเราเนี่ยธรรมะจะแทรกเขาได้ไหม มีขอนทับอีกต่างหาก นะ มีก้อนหินทับอีกต่างหาก มีแต่ของแข็งๆ อันนี้เหลวๆสกปรกแต่อันนั้นแข็งๆกระด้าง ขอนไม้แข็งกระด้าง ก้อนหินก็แข็งกระด้าง อันทางนี้ก็จน เป็นร่องเลยนู่นนะ เบิ่งบ่จืดเลย ไล่พ่ออ่ำเนี่ย ดูดิ อ๋อมาเอาน้ำตรงนี้ ดูสิ โห ไหนยอดข้าวหาไปเจอเลย อ๋อแม่ยุ้ยมา ดูสินะดูความหนาของขี้โคลนน่ะ แล้วก็ทับด้วยหินที่แข็ง แข็งแกร่งและขอนไม้ขี้เหอะ สลักหักพัง ดูสิในขี้โคลน ดูสิขี้โคลนหนาจากถนน นี่นี่นี่ถนนนี่เห็นเส้น
ทางเป็น Amazing ไปเลยคุณแม่
เออ
เมื่อวานเขาก็มาอาบน้ำหลายเจ้าข้างบนนะ
โอตี
ครับ น้ำมาซักผ้าด้วยมันไม่มีน้ำใช้ข้างล่างน้ำ
เออ น้ำใสดีซ้ำเนาะ เนี่ยเพราะ แม่ยุ้ยมาเอาน้ำกับดำตรงนี้ น้ำไหลมาจากถึง
ตรงนี้ก็ไม่ใช่จะมีห้วยที่แรกมันพังลงเป็นห้วยเลย
มันไม่เหม็นนะ
มันก็พออาบได้
เอาไปอาบเหรอ
ครับ
เอาไปบ้านเหรอ
นะครับ
นี่น้ำ
อ๋อนี่ไปพ่นยาเนี่ยก็ไปไว้
โอ้ เนี่ยก็ไผ่โอ้ลืมขอแม่ป้อมเมื่อกี้เนี่ย แล้วไล่คอมันก็ได้ จะเอาแท้ๆล่ะ อันดำ แล้วก็ตรงดีซ้ำเด้อ เดี๋ยวจะมาขอฟันเอาสักต้นไปเป็นเชื้อพันธุ์ ดูขี้ตมเปิดนาเพาะอ่ำ <laughs> นาปึกลึกเลย นู่น
เนี่ยครับมันใสอยู่